ห้าราศีที่ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคใหญ่ทางการเงิน มีเงินเข้าส่งท้ายปี ห้าราศีที่ว่านั้นดวงชะตาของท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกผัน จากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีใหม่ กลายเป็นเศรษฐีใหญ่ได้เลยทีเดียว ภายในปีนี้ไม่ต้องรอปีหน้า สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับ ห้าราศีที่ว่านั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง ราศีเมถุน สอง ราศีสิงห์ สาม ราศีตุล สี่ ราศีธนู และ ห้า ราศีมังกรครับเนื่องจากดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนธันวาคมเดือนส่งท้ายของปีนั้น จะมีโชคใหญ่ทางการเงิน ดวงชะตาของท่านนั้นมีไพ่ใบสำคัญอยู่สี่ใบด้วยกัน ใบแรกก็คือไพ่สามเหรียญ ใบที่สองก็คือไพ่เก้าเหรียญ ใบที่สามนั้นเป็นไพ่สิบเหรียญ และใบที่สี่ก็คือไพ่กษัตริย์ถือเหรียญ ดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกผัน มีโอกาสที่จะร่ำรวยภายในปีนี้ไม่ต้องรอปีหน้า ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งห้าราศีด้วยนะครับ หากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ อยากจะรู้ว่าดวงชะตาของท่านภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นจะดีไหมจะเป็นเช่นไร ติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ